เศร้าเหี่ยวแหละครับหมาป่าเศร้าเหี่ยวแหละครับ เศร้าใส่แหละครับเศร้าใส่แพมเพิร์ดแหละครับ เอาสันบอเอาสันบอมา donate ให้ป้าบอเอาสันบอเอาสันบอมาซอยเปซังป้าบอ มาเป็นแฟนครับป้าบอ
我们开创文明，我们传承文明，周而复始，生生不息。
ป้าแพทสวัสดีค่ะดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยเนาะ วันนี้นะคะแพทอยู่กับเกม LOK League of King King F Glory ROV Jin LOK KLG ทุย มั่วไปหมดแล้วเนี่ย นั่นแหละค่ะเอาใครไม่รู้ว่าเกมนี้ชื่ออะไรนะก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนที่มันพูดรู้เรื่องแล้วกันนะคะก็วันนี้นะคะป้าแพทอยู่กับซีรีส์10 Kill the Series ถึงจะมาฆ่าให้ได้10ตัวนะคะกับตัวนี้ว่าขอกันมาเยอะขอกันมาเก่งให้โอกาสป้าได้ฆ่าได้ถึง10 kill ก่อนได้ไหมก็ทำอยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะมาดูนะคลิปนี้10 kill หรือเปล่าเอามันก็ต้อง10 kill ปะเฮ้ย10 kill แน่ๆมาดูกันเลยจะโหดหรือเปล่า step เป็นยังไงมาดู มาแล้วอุ้ยทีมเรามีใครบ้างเนี่ย ทีมเรามีเลียวม้ามีซามีเซฟิสนะแล้วก็มี แทงฮิวป้อมอ่ะแล้วก็มีนักธนูตัวเมียเดี๋ยวขอดู skill 2ก่อน skill 2มันไม่มีบอกว่าเวลาเราใช้ครบไอ้ skill บล็อกบล็อกอ่ะ เวลาเราใช้ครบแล้วมัน cooldown เท่าไหร่ แต่ถ้าเวลามัน cooldown เต็มแล้วอ่ะมันจะ cooldown ประมาณได้แต่สี่บล็อกอ่ะบล็อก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 อ่ะมี4บล็อกอ่ะ มันจะไม่มี cooldown นะเวลาเราครบ4บล็อกแล้วกดใช้ได้รัวๆเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ passive ของตัวนี้นะ มันจะมีแบบ เมื่อเราไม่ต่อสู้แบบเมื่อระยะผ่านไประยะเวลาหนึ่งอะ เราจะมีเกราะป้องกันคือแบบเวลาเราโดนโจมตีอะเราจะเพิ่มโล่เทียมให้เราเลือดเทียมนิดนึงแล้วก็ให้เราวิ่งไวขึ้นเอาไว้หนีศัตรูอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
ประมาณทุกๆ10 วิหรือว่า15 วิแหละไม่มั่นใจนะลองเปิดเข้าไปอ่านดูนะคะ skill 1นี้จะปล่อยลูกบาศก์ลูกบอลไปนะคะลูกบาศก์ลูกบล็อกบล็อกอะปล่อยไปแล้วก็ดันศัตรูไปจนสุดทางแล้วมันก็จะแตกเป็นสี่แฉกออกมาแบบนั้นเห็นไหมเห็นไหมอือฮะ ส่วน skill สอง ส่วน skill 2นะคะจะวางลูกบาศก์วางบล็อกไปแบบนี้นะคะนับเวลาไปประมาณ5 วิอะ10 วิ5 วิ6 วิ7 วิเนี่ยประมาณนั้นแหละ แล้วลูกบาศก์เนี่ยก็จะระเบิดออกนะแล้วก็ฮีโร่ฝั่งศัตรูนะคะจะไม่สามารถเดินผ่านลูกบาศก์ลูกบล็อกบล็อกนี้เราได้นะใช่มันจะเดินผ่านบล็อกเราไม่ได้นะแต่เมื่อก่อนนี้คือ creep เคิร์ฟอะไรก็เดินผ่านบล็อกไม่ได้หมดนะคะแต่ตอนนี้คือ creep อะไรก็ผ่านบล็อกได้แล้วไม่ผ่านไม่ได้เฉพาะฮีโร่นะคะบล็อกเนี้ย แล้วบล็อกนี้ก็ผ่านไปประมาณ4 วิ 5 วิเนี่ยมันก็จะระเบิดแตกออกทำ damage เวทนะคะ skill 3นะเป็น skill warp นะคะสามารถ warp เราไปยังจุดเป้าหมายได้แล้วก็ติดทำ stun ศัตรูที่อยู่ในวงกลมนี่เห็นไหมเห็นวงกลมใหญ่ๆปะนั่นแหละจะทำ stun นะคะ เอาแล้วเอาแล้วเซฟิตเข้าแล้วว่าไงเดี๋ยวมันจะเข้าเดี๋ยวเข้าแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงชาร์จนิดนึงแล้วก็ปึ้งอ้าวไม่โดนใครด้วยไม่โดนไม่โดน skill หนึ่งไปไป skill หนึ่งไป ulti เปี้ยงเรียบร้อยหนึ่งตัวคอหนึ่งตัว ป้าแพทรอรัดอยู่แล้วนะคะ ส่วน ulti นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ ulti ก็คือจะยิง laser beam นะคะออกไปทั้ง map เลยนะน่าจะสุด map เลยละค่ะยิง laser beam ออกไปทำความสายเวทแบบเปี้ยงนะคะทะลุทะลวงได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเออฮะเออฮะแต่ยังไม่รู้นะว่าจะทะลุทะลวงไอ้ skill tank อะแทงจอมป้องกันอะเห็นไหมที่มันแบบมันมีความสามารถป้องกันการโจมตีไกลทุกชนิดอะเออ 100% อะยังไม่รู้ว่าจะทะลุมันได้หรือเปล่านะ อือฮึ เลนกลางว่ายังไงเดี๋ยวไปดูเลนกลางก่อนนะเพราะว่าคิซี่อะไอตัวแทงเนี่ยไอตัวแทงฮิวป้อมเนี่ยไอตัวแทงป้องกันโจมตีเนี่ย มันสู้คิซี่ไม่ได้เพราะถ้าคิซี่ยกแล้วมันจบเลยเดี๋ยวขอวางบล็อกไว้ก่อนนี่เวลาจะศัตรูเพื่อนเราบวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบวางบล็อกไว้ช่วยเพื่อนนะเพราะเวลาบล็อกระเบิดอะมันจะทำ damage โอ้โห ตาย ตายตายว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหไม่โดนใครเลย skill หนึ่งอะ skill วาง skill สองไว้ก่อนวางไว้เรื่อย วางไว้กันศัตรูบ้างอะไรอย่างเงี้ยกันศัตรูเข้าหาเรากันศัตรูulti คิซี่คิซี่อ้าวคิซี่หลับไปแล้วค่ะคิซี่จะหนีเหรอจ้าเลือดเล่นน้อยนี่ป้าชอบชอบตอนนี้นะเป็นตัวเก็บตัวเพื่อนเลือดน้อยได้ดีนะออกค้างค้างค้างอะไรอะไรอะไรโอ้ย skill ไม่โดนอีกเดี๋ยววับดักหน้าได้ไหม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 ดักหน้าไหม ดักหน้าได้ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวดันไปอะไรอะไรอุ้ย damage เราก็แรงกันนะ damage skill หนึ่งก็แรงนะจริง ถ้าตัวเดี๋ยวผลักไปสิผลักไปสิผลักไปสิเห็นไหมกูก็1,000นะ2,000โอ้อะไรอะไรค่ะโอ๊ยโอ๊ยใครใครโอ้โหถึงโอ้ ใครโคตรหยาบมาเอาเราถึงป้อมมาเมื่อกี้เนี่ยโหทุเรศมากเลยเดี๋ยววางบล็อกแล้วก็ skill หนึ่งไป จริงๆถ้า damage เราเริ่มแรงแล้วเรากด skill หนึ่งแล้วกด ulti ได้เลยนะเพราะ skill หนึ่งมันจะผลักศัตรูตอนระยะที่ ศัตรูโดนผลักไปอ่ะ มันจะติด stun ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ ulti ยัดหัวเลยนี่ให้คิซี่คิซี่คิซี่เดี๋ยวดูก่อนดูว่าใครจะเดี๋ยวขอเข้าไปแบบนี้มองแบบนี้ปึ้ง stun เอาไม่โดนใครด้วยขอนี่ไงแบบนี้ ulti เปี้ยงโอ้ยเรียบร้อยได้หนึ่งตัวเห็นไหมคะคุณถ้าเราดันศัตรูอยู่อ่ะอะไรอะไรอะไรเข้ามาทำไมเข้ามาในป้อมทำไมอะไรอะไร เดี๋ยวขอดันออกดัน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 ออกไปคลิป ดันไปคลิปเอาแต่ อย่างที่เคยพูดไว้แหละนะตอนนี้เข้าผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะเวลากด skill 3อ่ะ skill 3เรามีความสามารถคือแบบเข้าไป stun ให้ศัตรูคือไปเปิดให้อะแหละ แต่ถ้าเราแบบใจไม่นิ่งอะเวลาเราเข้าไปอ่ะเราจะแบบปา skill ไม่ทันเหมือนป้านะเดี๋ยวเขาดักก่อนนะมันจะทางไหนโอเคดักโจ๊กเกอร์ว่าไง stun แล้วเปี้ยงเห็นไหมไม่โดนเห็นไหมเนี่ยแบบแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็น mage ที่เปิดให้เพื่อนแล้วก็ไปตายอ่ะโอ้โหเพื่อนว่าไงเพื่อนบูดูเดือดดูเดือดเลือดพล่านดูเดือดเลือดพล่านเดี๋ยวแทงไรประโยชน์ป้าแทงรีบมากด ulti เกินไปเห็นไหมตายฟรีแทงอ่ะเห็นไหม แทงไรประโยชน์มากรีบกด ulti เกินไปปกติแทงตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องรีบกด ulti กดแค่ skill หนึ่งอ่ะแล้วก็ไถๆกัน damage ระยะไกลของศัตรูที่มันพุ่งมาหาเพื่อนอ่ะจะโอเคกว่านี้อันนี้รีบกด ulti เกินไปแทงป้าว่าไม่ผ่าน เพื่อนสกอร์ทีมนำหลัง10-21คุณเอ้ยเดี๋ยวเขาไปเข้าไปช่วยก่อนเดี๋ยวหาจังหวะเข้าก่อนนะเข้าตรงไหนเดียว เข้าไปกับว่าจะ stun นะไม่ได้อะไรหรอกโอ้ โอ้อะไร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 ขี่เรือเก่งแก๊งสมองซิ่งเดี๋ยวกูจะยิงหัวเดี๋ยวเล็ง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 ก่อนเล็งก่อนใจเย็นใจเย็นเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งเอ้าตาย หุยเมื่อกี้นี่ไอ้แก๊งสมอซิ่งอ่ะคุณเลือดมันเหลือเยอะนะเว้ยทำไมมันตายวะ ulti ป้าแรงขนาดนั้นเลยเหรอ พออย่างโหดเลย ulti แรงมากอะไรเนี่ยเดี๋ยวดันมังกรเดินเลนมาอีกแล้ว ผลักออกไปเปี้ยงระเบิดจบโอ้ damage บล็อกเนี่ยน่าจะมา 2,000 ได้นะป้าว่า บล็อกถ้าบล็อกแตกนะแต่มันยากตรงที่มันแตกยากอะเผื่อมันจะแตกอะเออแตกนานนะอึดทนนะอึดทนนานนะเผื่อจะแตกอะ นกนี่ก็ร้องเสียงดังจะปิ้งกินได้ไหมเนี่ยฮะ ฮัลโหล ulti พร้อมแล้วใครพร้อมจะตายบ้างอ้าวอะไรใครเข้ามาในป้อมเราเหรอเข้ามาในป้อมเรานี่ป้อมเรานี่ป้อมเราจะไปไหนยิงตับแตกไปสิคะ หนีไม่รอดหรอกใครได้1 EA จ้า นี่ไงเห็นไหมล่ะใครมัน แค่ก็แค่ใครอะเลือดแค่นั้นน่ะคิดจะมาอวดเก่งคิดจะมาเอาเราในป้อมปะโถมันโนแล้วเดี๋ยวดันไปแบบเนี้ยเห็นไหมพอมันจะแตกอะเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร ไวโอเลตเออไม่ใช่ไวโอเลตนี่คืออะไรโจ๊กเกอร์เอ้าเดี๋ยวดันโดนถ้ากูดันโดนมึงตายนะโจ๊กเกอร์นะ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ามีเอาอะไรอะไรฆ่าเอา last shot โอ้ยคนมันเก่งก็ last ได้อะไรอย่างเงี้ย ทีมโดนกดยับเลยอ่ะอยากได้โจ๊กเกอร์ตัวนี้มากเลยขอกด skill หนึ่งถ้ากด skill หนึ่งโดนนะมึงนะกด skill หนึ่งไม่โดนไม่โดนอ่ะงั้นรอเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนใครรถเลื่อนรถที่ช่วย ulti สับหัวมาเลยขอดูรถรถสิ วางบล็อกวางบล็อกเอ้าโจ๊กเกอร์โดนละโดนนี่เป็นไงโอ้โหแรงมากโจ๊กเกอร์เลือดเกินครึ่งหลอดเมื่อกี้นี่ตายนะคะ โอ้โหบอกเลยว่า skill หนึ่งถ้า skill หนึ่งโดนนะมึง stun รัวๆแล้วกูกด ulti ยับเลยนะบอกเลย step เป้าแบบนี้แหละค่ะกด skill หนึ่งผลักมันไปแล้วก็กดในระยะจังหวะนั้นนะกด ulti ยิงต่อเลยเพราะ ulti เราก็ใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ 0.3 0.5 วิอะไรประมาณนี้ชาร์จนานอยู่แล้วก็เปี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นระหว่างที่กด skill หนึ่งศัตรูจะไถไปข้างหลังใช่ไหมแล้วกด ulti เลยตอนนั้นเลยศัตรูจะหนีไม่ได้เดี๋ยวขอเล็งก่อนขอเล็งก่อนขอเล็งก่อน ต้องเล็งช่วยเพื่อนในระยะไกลแต่ก็ไม่แม่นนะเนาะวางบล็อกไว้ก่อนถ้าวางบล็อกไว้ศัตรูมันจะวิ่งหนีเพราะว่าแบบว่า อุ้ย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 ไม่ตายต้องโดนตรงกลางอ่ะต้องโดนกลางอ่ะ ถ้าไม่โดนเดี๋ยว เพื่อนใจเย็นๆดิเพื่อนไม่มาดูแลนี่เลยนะเพื่อนเนี่ยดูแลป้อมก่อนเพื่อน เพื่อนอุ้ยอยากฆ่าจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะโอ้ดักอ้าวโอเคตายเอ้า ปลาฆ่าได้โอ้ยมันติดมันโดนบล็อกระเบิด คีซี่โดนบล็อกระเบิดน่าสงสารน่ะอยู่ตรงนี้ป่ะเดี๋ยวว้าไปก่อน ศัตรูมันรู้นะว่าเราจะมาโอ๊ยอะไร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 โอ้โห โหดจังเลยอะทำไม damage ป้าแรงอย่างนี้อะ ไม่เคยรู้ไม่เคยฝันเลยว่าหนิวาจะไม่หนิวาของเราจะ damage หนักขนาดนี้ ใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่นะแบบป้าแพ้ละขี้ล้านรอแต่ล้านก็ส่วนมากป้าเล่น mage ไหม mage มันจะให้ไปยืนบวกได้ไงยันหลั่น ถ้าใครคิดว่าป้าล้านก็พิมพ์เลยนะคะว่าป้าแพทขาลาดรู้ไว้ซะคอมเมนต์มาซะว่าป้าแพทขาลาดใครดูถึงตรงนี้นะจะดูว่าใครดูถึงบ้าง เอาสิยันหลั่นก็คนสวยอย่างมันก็ต้องรอลาสิเขาเป็น mage นะเว้ยเฮ้ยส่วนมากป้าก็เล่น mage มันก็ต้องรอลาเป็นนักฆ่ายังได้เปิดก่อนไม่ได้ โธ่ อะไรอุ้งเนี่ยยิงฉีดยิงเปี้ยงเอายิงยิงใครอะน่ะโอ้โหยิงมั่วยิงตัวโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยววาง skill อะไรจะดันไม่ยอมยิงนะคโนยิงนะตัวเมียยิงตัวเมียโอเคสวยเนี่ยแทงไม่เป็นนะแทงอะแทงต้องยืนบังให้เพื่อนดิแทงใจเย็นๆแทงไม่แต่จะหล่นเดี๋ยวคิซี่ขอคิซี่ ขอคิซี่เต็มๆหน่อยโอ้ยคิซี่ไม่ตายว่ะอะไรมึงหนูไม่ต่อยเดี๋ยวเอายังไงดีเดี๋ยวดักตรงนี้ดักตรงนี้ดักตรงนี้อ้าวไม่วิ่งมาหรอกคิซี่อะไรอะคิซี่อะไรโอ้โหคิซี่มันจะอ๋อ ลมเสีย จริงๆแล้วคิซี่ควรจะกลับบ้านแล้วหนูไม่กลับบ้านหรอคะหนูโดน skill หนึ่งแม่นะลูกมันหนึ่งก็ติด ulti สับหัวเรียบร้อยคิซี่ นี่แหละคือนี่คือความ โง่ของหนูที่หนูไม่กลับบ้านไปเพิ่มเลือดก่อนไงลูกเดี๋ยวขอเปลี่ยนขายของอันนี้อมตะไม่เอาไม่อมตะจะเอาอะไรเนี่ย เอานี้แล้วกันนี่ damage หนักๆนี่ขอ damage หนักๆจ้าคัมภีร์ damage เวท400จ้ะ มันหวานจ้ะโดนทีนี่แบบว่าร้องจากเลยจ้ะมาเลย carry ไม่กลัวใครทั้งสิ้น นี่ก็ยื้อมานานจนเราได้ยศได้ตำแหน่งแล้วสกอร์ทีมเราก็เริ่มใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวดันก่อนดันแล้วก็ ulti ยิงหัวหลับไปสิอะไรตีเพื่อนตี แล้ว12 kill แล้วค่ะ12โอ้โหสุดยอด10 kill ซีรีส์มันก็ไม่ยากโอ๊ยอะไรเพื่อนอะไรสวยแบบนี้เลยสวยเพื่อนหมดแล้วไป นั่นเล่นเอาพลิกเกมพลิกว่ะเฮ้ย อย่ามาดูถูกรู้ไหมว่าใครได้ยศได้ตำแหน่งนี่ลงทุนขายรองเท้าเลยนะคะเนี่ยโอ้โหแบบว่าเดินตีนป่มเลยนะคะเนี่ยขายรองเท้าอ่ะคิดดูแล้วกันแบบเพื่อนไปเลยเดี๋ยวเรากันป้อมเอง ขายรองเท้าอ่ะคิดดูขายรองเท้าเพื่อเอา damage หนักๆอ่ะให้เพื่อนไปจัดการดันป้อมไปนี่เดี๋ยวบาวาง skill 2ไปแล้ว skill 2ป้าแรงอยู่นะถ้ามันระเบิดอ่ะระเบิดนานมากอ่ะ5 วิหรือเปล่าวะมันจะระเบิดอ่ะ ดันก่อนดันไปเดี๋ยวนะกันเลนให้ไปเลยจัดการเพื่อน โอเคค่ะแตกเรียบร้อยชนะแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ 10 Kill The Series นี่ว่าชอบหรือเปล่าถ้าชอบกดไลค์ให้ป้าด้วยถ้าชอบมากมากกดแชร์ถ้าชอบมาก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 ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะใครอยากเล่นเป็นสายเดียวกับป้าเลยจะใช้เทคนิคป้าเอาไปเล่นได้นะคะพลิกแพลงได้เด้อไอเทมที่ป้าออกนะคะหลังคลิปเลยนะจ๊ะไว้ดูกันนะจ๊ะนั่นแหละค่ะบ๊ายบายค่ะชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์นั่นแหละนะคะบอกไปแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันค่ะคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันจ้าบ๊ายบาย